ข้อสอบทุนรัฐบาลญี่ปุ่นปี 2009 ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้เจ้าเครื่องหมายนี้เป็น solution solution ก็หมายความว่าเป็นคำตอบ เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองบวก x บวก 1 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นให้หาค่าของตัวนี้ ข้อนี้สิ่งที่ต้องรู้เลยก็คือต้องรู้ว่าจากสมการนี้เนี่ย มันหมายความว่า x กำลัง3เท่ากับ 1 โดยที่ x เนี่ยจะไม่เป็น 1 x ไม่ใช่ 1 แต่ว่าคำตอบของสมการนี้คือ x กำลัง3จะเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นสมการนี้บวกด้วยกำลัง3แบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ว่าเจ้า w เนี่ยเจ้าเครื่องหมายคล้ายๆกับ w นี้เนี่ยเป็นแบบนี้ เราจะเปลี่ยนให้เป็นกำลัง3เพื่อที่ให้มันกลายเป็น 1 อย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็บวกด้วยตรงนี้แล้วก็ 2 แบบนี้ แล้วก็สุดท้ายบวกด้วย 3 ตรงนี้ไม่ใช่กำลัง3เป็น 3 แล้วก็บวกด้วย3ตรงนี้ก็บวกด้วย 3 จากนั้นเรารู้แล้วว่าเจ้า x กำลัง3เนี่ยเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น 1 ได้เลย 1 กำลัง3 เครื่องหมายคล้ายๆกับ w บวกกับ1กำลัง2บวกด้วย 3 แบบนี้ ซึ่งก็เท่ากับตัวนี้บวกด้วยกำลัง2บวกด้วย 3 แบบนี้ จากนั้นตัว 3 เองเนี่ยเราก็สามารถแบ่งออกมาได้ เป็น2บวก1ถามว่าทำไมต้องแบ่ง แบ่งเพื่อที่จะให้เจ้าเซตนี้เนี่ยมันหน้าตาเหมือนกับตัวนี้ เพราะถ้าเหมือนปุ๊บเราก็รู้เลยว่ามันกลายเป็น0ไม่ใช่2หมายถึงว่าตรงนี้สลับกัน ตรงนี้1ตรงนี้2ตรงนี้เซตนี้รวมกันก็กลายเป็น0แล้วก็บวกด้วย2เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ2ได้เลย ข้อนี้ตอบ2นั่นเองถัดมาข้อที่2ข้อที่2ให้หา constant term constant term ก็คือเทอมที่ไม่มีพจน์ x เทอม หรือพจน์ที่ไม่มี x นั่นเอง ถ้าเราเห็นเลขยกกำลังเยอะๆอย่างนี้เนี่ย เราต้องรู้เลยว่ามันเป็นเรื่องของทวินาม เป็นเรื่องของทวินาม จากข้อนี้เราจะรู้ว่าพจน์นี้แทน x พจน์นี้แทน y แล้ว 7 ตรงนี้ก็คือค่าของ n ค่าของ n ในเรื่องของทวินามเนี่ย เราจะรู้ว่าหน้าตาของมันจะเป็น x บวก y ยกกำลัง n แบบนี้ นี่เป็น x นี่เป็น y แล้วเราก็มี n แล้ว จากนั้นถ้าเราแจกแจงออกมา เราจะได้ว่ามันคือ n 0 x ยกกำลัง n ลบ0 y 0 บวกกับ n 1 x ยกกำลัง n ลบ1 y 1 บวกกับ n 2 x ยกกำลัง n ลบ2 y 2 บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้เป็น n n x ยกกำลัง0และ y ยกกำลัง n แบบนี้ จากนั้นมันก็มีอีกสูตรหนึ่งเพื่อหาพจน์ ก็คือสูตรที่บอกว่า t หรือเทอมของมันเนี่ยคือ r บวก1เท่ากับ n r x ยกกำลัง n ลบ r และ y ยกกำลัง r สูตรนี้สำคัญมากในเรื่องทวินาม เพราะมันเป็นสูตรไว้หาพจน์ที่เราต้องการ ซึ่งพจน์ที่เราต้องการของข้อนี้คือพจน์ที่ไม่มี x เราก็เลยแทนค่าลงไปว่ามันเท่ากับ n n เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ 7 r ไม่รู้ค้างไว้ x ยกกำลัง7ลบ r และ y ยกกำลัง r จากนั้นแทน x และ y เป็น 7r เหมือนเดิม แล้วก็ x เรารู้แล้วว่ามันคือ 2x กำลัง4ยกกำลัง7ลบ r y เรารู้แล้วว่ามันคือ 1 ส่วน x กำลัง3เพราะฉะนั้นก็เป็น 1 ส่วน x กำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง r จากตรงนี้เราต้องการหาพจน์ที่ไม่มี x ย้ำอีกทีหนึ่งพจน์ที่ไม่มี x นั่นหมายความว่าเลขยกกำลังจะต้องเป็น0ถูกไหมเลขยกกำลังเป็น0ก็หมายความว่าพจน์มันตัดกันจนไม่มีเทอม x อยู่ ตัวส่วนตัวเศษกับตัวส่วนมันตัดกันได้จนไม่มีเทอมที่เป็น x อยู่ เหลือแต่ตัวเลข เราก็เลยได้ว่ามันคือจากตรงนี้นะ จากตรงนี้มาเราจะได้ว่ามันคือ เอาแค่เลขยกกำลัง เลขยกกำลังมา เราจะได้ว่ามันคือ 4 คูณกับ 7 ลบ r ลบกับ 3r เท่ากับ 0 เพราะเราต้องการพจน์ที่ไม่มี x เราต้องการพจน์ที่ไม่มี x ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องจับเลขยกกำลังให้เป็น 0 จะได้ว่ามันเป็น 28 ลบ 4r ลบ 3r เท่ากับ 0 r เดียวเท่ากับ 4 r เดียวเท่ากับ 4 จากตรงนี้เรารู้แล้วว่า r เท่ากับ 4 เราก็เลยเอากลับเข้ามาแทน หา constant term ก็คือเป็น 7 n เป็น 7 เหมือนเดิม r เป็น 4 x เป็น 2 x กำลัง 4 2x กำลัง 4 7 ลบ r 7 ลบ 4 คูณกับ r คือคูณกับ y ยกกำลัง r y คือ 1 เศษ x ส่วนเศษ 1 ส่วน x กำลัง 3 แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง r r เราหามาแล้วมันคือ 4 นั่นเอง ซึ่งพจน์นี้เนี่ยคือพจน์ที่ไม่มี x พิสูจน์ว่าจริงไหม ลองดูตรงนี้ เราจะได้ว่ามันคือเป็น 2x ยกกำลัง 4 คูณกับกำลัง 3 แล้วก็ข้างล่างเป็นเศษ 1 ส่วน x ยกกำลัง 12 x ตัดกันได้ x ตัดกันได้ จะเหลือแค่ 7 4 แล้วก็ 2 ยกกำลัง 3 ซึ่งเท่ากับ เขียนใหม่ 7 4 2 ยกกำลัง 3 ก็คือเป็น 8 7 4 ตรงนี้ก็คือเป็น 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 แฟกหารด้วย 4 แฟกตัดกัน จะเหลือ 30 210 คูณ 210 30 210 คูณ 8 ไม่ใช่ 210 สิ 7 คูณ ไม่ใช่ ตรงนี้คิดเลขผิด ตรงนี้จะได้มาเป็น 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 7 คูณ 4 สุดท้ายแล้วตรงนี้ตัดกันจะได้ว่ามันเป็น 35 คูณ 8 ซึ่งเท่ากับ 280 นั่นเอง ข้อนี้จึงตอบ 280 ถัดมาข้อนี้เป็นเรื่องของอสมการอสมการ ไม่ค่อยยากข้อนี้ไม่ค่อยยากวิธีการคิดก็คือแยกคิดเป็น2กรณีเลยแล้วค่อยเอามาทำเอาคำตอบมา intersect กันเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณ แยกคิดเป็น2กรณีก็คือลบ x น้อยกว่า x กำลัง2กับอีกอันนึงก็คือ x กำลัง2น้อยกว่า 2x บวก1ย้ายลบ x ไปจะได้มาเป็น x กำลัง2บวก x 0 วงเล็บ x วงเล็บ x บวก1เพราะฉะนั้นแล้วจะได้ว่า x จะมากกว่า0แล้วก็ลบ1อีกฝั่งหนึ่ง x กำลัง2ลบ 2x ลบ1น้อยกว่า0แบ่งเป็น x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ลบกับ รูท2ทั้งหมดยกกำลัง2น้อยกว่า0ทำเป็น2วงเล็บ กับอีกอันหนึ่ง x ลบ1บวกด้วยรูท2น้อยกว่า0แบบนี้ จะได้ว่าค่า x ก็คือ x น้อยกว่า1บวกรูท2อีกคำตอบหนึ่งคือ1ลบรูท2นั่นเอง จากนั้นเอา2คำตอบมา intersect กัน ตรงนี้เป็นลบ1ตรงนี้เป็น1ลบรูท2เป็น0เป็น1บวกรูท2แบบนี้ คำตอบตรงนี้เป็น นี้ไปทางนี้ ส่วน0ก็ไปทางนี้ถูกไหม จากนั้นคำตอบตรงช่วงนี้ ก็คือเป็นตรงนี้ ถึงตรงนี้ แบบนี้จากนั้นเอาแค่ที่ intersect กันก็คือแค่ตรงนี้นั่นเอง เราจะได้ว่าเป็น0อยู่ตรงนี้แล้วก็1บวกรูท2อยู่ตรงนี้ อย่าลืมว่าต้องเอาคำตอบมา intersect กัน intersect ก็คือเหมือนเป็นคำตอบว่าและ นะ intersect กัน ถัดมาเป็นเรื่องของการ integrate ที่มี absolute อยู่ วิธีการทำก็คือขั้นแรกต้องวาดกราฟออกมาก่อนเพื่อความ เข้าใจที่ง่ายขึ้น วาดกราฟออกมา จาก สมการนี้ เราจะรู้ว่า กราฟตัดแกน x ที่ ตัดแกน x ที่ 0 แล้วก็ 1 ตัดแกน x ที่ 0 แล้วก็ตรงนี้สมมติว่าเป็น 1 ตรงนี้สมมติว่าเป็น 2 ตัดแกน x ที่ตรง แสดงว่า จุดกำเนิดควรจะต้องเป็นประมาณนี้ ขึ้นไปแบบนี้ ขึ้นไปแบบนี้ แบบนี้ แต่ว่ามันมีเครื่องหมาย absolute absolute หมายความว่าตรงที่เป็นลบตรงนี้เนี่ยจะถูกตีขึ้นให้เป็นบวก เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นแบบนี้ จะถูกดันขึ้น ตรงนี้จะไม่มีแล้ว อุ้ย อุ้ยหาย ตรงนี้จะกราฟจะหน้าตากลายเป็นอย่างนี้แทน แบบนี้แทน ตรงที่เป็นลบจะถูกดันขึ้น พลิกขึ้น นะ จะถูกพลิกขึ้นอย่างนี้ แล้วจากนั้นเขาบอกว่า integrate ตั้งแต่ 0 จนถึง 2 ตั้งแต่ 0 ตรงนี้จนถึง 2 นี้เลย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามี 2 กรณีเกิดขึ้น กรณีที่ 1 คือ ตั้งแต่ 0 จนถึง 1 ใน absolute เป็นลบ เป็นลบแต่ถูกตีขึ้น ส่วนอีกกรณีหนึ่งคือตั้งแต่ 1 ถึง 2 ในแอปเป็นบวกอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไร ในแอปเป็นบวกอยู่แล้ว ก็เลยต้องแยกคิด 2 กรณี แยกคิด 2 กรณี เมื่อในแอปเป็นลบเนี่ย ในแอปเป็นลบถอดออก เวลาถอด absolute ออกมาเนี่ย เราก็จะต้องเขียนลบด้านหน้าถูกไหม เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนก็คือเป็น absolute ตั้งแต่ 0 จนถึง 1 แบบนี้ โดยที่เขียนเป็นแอปไปก่อนก็ได้เพื่อไม่ให้งงเขียนเป็นแอปนี้ไปก่อน dx บวกกับ absolute ตั้งแต่ 1 จนถึง 2 x วงเล็บ x ลบ 1 dx แบบนี้ แล้วตรงนี้เราบอกว่าข้างในเป็นลบถูกไหม ส่วนตรงนี้ข้างในเป็นบวก วิธีการถอดแอปก็เลยไม่เหมือนกัน ตั้งแต่ 0 จนถึง 1 เนี่ย ถอดแอปออกมาจะได้มาเป็นลบ x วงเล็บ x ลบ 1 dx แบบนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งในแอปเป็นบวกก็ถอดได้เลยไม่มีปัญหา ไม่ต้องใส่เครื่องหมายอะไรทั้งสิ้น แบบนี้ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ integrate ออกมาจะได้มาเป็นลบ x กำลัง 3 ส่วน 3 บวกกับ x กำลัง 2 ส่วน 2 ขอบเขตของมันคือ 0 จนถึง 1 บวกกับ x กำลัง 3 ส่วน 3 ลบ x กำลัง 2 ส่วน 2 ขอบเขตของมันตั้งแต่ 1 จนถึง 2 แบบนี้ พอถึงขั้นนี้ก็ไม่มีอะไรยากละ เราก็แค่เอาตัวเลขใส่ลงไปเพื่อหาค่านั่นเอง ก็จะเป็นลบ1ส่วน3บวก1ส่วน2ลบกับ 0 ทั้งหมดเลยเป็น 0 บวกด้วยเศษ2 2ยกกำลัง3 2ยกกำลัง3ส่วน3ลบ2ยกกำลัง2ส่วน2ลบกับวงเล็บ1ส่วน3ลบ1ส่วน2 นี่เป็นลบ1ส่วน3ลบ1ส่วน2บวก1ส่วน2บวก8ส่วน3ลบ4ส่วน2ลบ1ส่วน3บวก1ส่วน2คำตอบสุดท้ายจะได้ว่ามันเท่ากับ1นั่นเอง1นั่นเอง คำตอบสุดท้าย ถัดมาข้อที่5ข้อที่5นี้ไม่มีอะไรยากเลยพอเราเห็นว่ามันเป็นเศษส่วนแบบนี้ปุ๊บเราก็ลอง คูณไขว้ทำให้ฐานเท่ากันก่อนทำให้ตัวส่วนเท่ากัน จากตรงนี้เราจะได้ว่ามันเป็น1บวกไซน์เซตาบวกกับ1ลบไซน์เซตาส่วนด้วยข้างล่างก็คือ1ลบไซน์ กำลัง2เซตาเท่ากับ6ตรงนี้ตัดกันได้จะได้มาเป็น2ส่วนด้วย1บวก1ลบไซน์กำลัง2เซตาเท่ากับ6 1ส่วนด้วย1ลบไซน์กำลัง2เซตาเท่ากับ3 1เท่ากับ3ลบ3ไซน์กำลัง2เซตา เพราะฉะนั้นเซตาเดียว ไซน์เซตาจะมีค่าเท่ากับ ลบอยู่แล้ว บวกเป็น2 2ส่วน square root 2ส่วน3แต่โจทย์หา tan เซตาก็ไม่ยากเพราะเรารู้ละว่าไซน์เซตาเป็น root 2ส่วน3เพราะฉะนั้นลองวาดสามเหลี่ยมดู สามเหลี่ยมของเรามีมุมตรงนี้เป็นมุมเซตา ที่เราท่องกันมาก็คือไซน์เซตาไซน์ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ไซน์คือข้ามฉากข้ามคือ root 2ฉากคือ root 3เพราะฉะนั้นตรงนี้หาพีทาโกรัสออกมาแล้วเราจะได้ว่าตรงนี้เป็น1ค่าของ tan เซตาก็เลยจะกลายเป็น ไซน์ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด tan เป็นข้ามชิดข้ามก็คือ root 2ชิดเป็น1ก็ตอบว่ามันคือ root 2นั่นเอง ข้อนี้ตอบ root 2